ก่อนเข้าสู่บทเรียนเรามาทำกิจกรรมนันทนาการกันก่อนนะคะ เพื่อสร้างความผ่อนคลายทั้งทางกายและอารมณ์ให้มีสมาธิในการเรียนรู้ของหน่วยนี้นะคะ เคลื่อนไหวประกอบเพลงเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เด็กเกิดจินตนาการตามความคิดสร้างสรรค์และส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกาย กิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบเพลงเกิดประโยชน์ในการพัฒนาเด็กทั้ง 4 ด้าน คือ ด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญาค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบคุณครูการอีกแล้วนะคะ เด็กๆคะวันนี้คุณครูจะมาแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษนะคะ โดยยกตัวอย่างเด็กหนึ่งคนในห้องให้เด็กๆฟังนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ Hello everybody, may I introduce myself? กชกรเมืองขำ Nickname is น้องวันใหม่ I study pre-kindergarten Teacher Classroom กาญจนาสิริจันทร์เสา I study kindergarten บ้านฟ้าใสสคูล at Sub East Gru District กาญจนดิษฐ์ Province สุราษฎร์ธานี เด็กคะเมื่อเด็กเห็นของคุณครูการแนะนำตัวไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนแล้วไปฝึกแนะนำตัวและส่งคลิปส่งวิดีโอให้คุณครูดูด้วยนะคะเด็กๆคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
หน้านี้คือเนื้อเพลง Fruit Salad กันนะคะเด็กๆ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปท่าทางประกอบเพลงกันเลยค่ะ สิ่งที่ต้องรู้ต้องทำจำให้ได้นะคะเด็กๆค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามารู้คำศัพท์พร้อมคำแปลนะคะในเพลง Fruit Salad กันนะคะคำแรกก็คือ Watermelon แตงโม แตงโม Watermelon คำถามที่สองกันเลยค่ะ Papaya มะละกอ มะละกอ Papaya เดี๋ยวคำศัพท์ที่3เลยนะคะ Banana กล้วย กล้วย Banana เดี๋ยวมาดูคำศัพท์ที่4กันเลยค่ะ Orange ส้ม ส้ม Orange นะคะ มาดูคำศัพท์ที่5กันเลยค่ะ Fruit salad ผลไม้ ผลไม้ Fruit salad เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนคำศัพท์กันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาอธิบาย เนื้อเพลงประกอบท่าทางให้เด็กๆฟังกันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยค่ะ เด็กๆคะก่อนที่เราจะไปดูนะคะเนื้อเพลงแต่ละวรรคเรามาทำจังหวะเท้ากันก่อนนะคะ เด็กขาให้เด็กๆเอามือสองข้างจับสะเอวไว้นะคะ แล้วก็ ซ้ายเตะขวาเตะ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 เมื่อเด็กรู้จังหวะเท้าแล้วใช่ไหมคะทีนี้เรามาดูเนื้อเพลงวรรคที่หนึ่งกันเลยนะคะ Watermelon Watermelon คือแตงโมนะคะท่าทางก็คือให้เด็กเอามือทั้งสองข้างวาดเป็นรูปวงกลมเป็นแตงโมเลยนะคะ ทีนี้เด็กๆมาดูร้องเพลงประกอบท่าทางเลยนะคะ Watermelon Watermelon เก่งมากเลยค่ะ ทีนี้มาดูเนื้อเพลงวรรคที่สองกันเลยนะคะ Papaya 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 ก็คือมะละกอนะคะเด็กค่ะให้เด็กๆนะคะท่าทางก็คือให้เด็กเอามือทั้งสองข้างนะคะสับไปด้านซ้ายนะคะแล้วก็สับไปด้านขวาทีนี้เรามาร้องเพลงท่าทางประกอบเลยนะคะ Papaya Papaya นะคะเด็กค่ะทีนี้มาวรรคที่สามเลยนะคะวรรคที่สามเนื้อเพลงก็คือ Banana and orange banana and orange ทีนี้เด็กๆดูนะคะว่าคือกล้วยและส้มนะคะเด็กค่ะทีนี้มาดูท่าทางเลยนะคะท่าทางประกอบก็คือ banana ให้เด็กเอามือทั้งสองข้างทำเป็น แบบนี้นะคะต่อขึ้นมาไว้ข้างหน้าเลยนะคะเป็นกล้วยและส้มนะคะเด็กๆก็ทำมืออุ้มขึ้นมาเป็นส้มเลยนะคะทีนี้เรามาร้องเพลงประกอบท่าทางกันเลยนะคะ Banana and orange banana and orange ทีนี้มาวรรคที่สี่เลยนะคะวรรคที่สี่ก็คือ fruit salad fruit salad fruit salad ก็คือผลไม้นะคะเด็กๆทีนี้เด็กๆมาดูท่าทางเลยนะคะว่า fruit salad ทำยังไงเด็กๆก็เอามือทั้งสองข้างจีบนะคะแล้วก็โยกไปโยกมา เดี๋ยวมาดูร้องเพลงประกอบท่าทางเลยค่ะ fruit salad fruit salad ค่ะเด็กๆคะทีนี้มาเราร้องตั้งแต่วรรคแรกจนถึงจบเลยนะคะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ Watermelon watermelon Papaya Papaya banana and orange banana and orange fruit salad fruit salad เก่งมากเลยค่ะเด็กๆบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีคำถามมาถามเด็กๆ4ข้อด้วยกันค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ข้อที่1นะคะ เนื้อเพลง Watermelon Watermelon ท่าทางประกอบเนื้อเพลงคืออะไรคะเด็กๆ ทำยังไงคะ ติ๊กตอก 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 เก่งมากเลยค่ะ มาดูเฉลยของคุณครูเลยนะคะ Watermelon Watermelon เก่งมากเลยค่ะ ทีนี้มาดูข้อที่2นะคะ ข้อที่2เนื้อเพลง Papaya Papaya ท่าทางประกอบยังไงคะเด็กๆ ติ๊กตอก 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 เก่งมากเลยค่ะ มาดูเฉลยของคุณครูเลยนะคะ Papaya Papaya เก่งมากเลยค่ะ ทีนี้มาดูข้อที่3นะคะ Banana and orange Banana and orange ท่าทางทำยังไงคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ ทำยังไงคะ มาดูเฉลยของคุณครูเลยค่ะ Banana นะคะ Banana and orange Banana and orange ทีนี้มาข้อสุดท้ายเลยนะคะ เนื้อเพลง Fruit salad Fruit salad ท่าทางทำยังไงคะเด็กๆ ติ๊กตอก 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 เก่งมากเลยค่ะ มาดูเฉลยของคุณครูเลยนะคะ Fruit salad Fruit salad เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวไปชมคลิปกันต่อเลยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Watermelon, watermelon, papaya, papaya, banana and orange, banana and orange, fruit salad, fruit salad. Watermelon, watermelon, papaya, papaya, banana and orange, banana and orange, fruit salad, fruit salad.
การฝึกการกล้าแสดงออกของเด็กทางด้านร่างกาย โดยให้สัมพันธ์กับความหมายของเนื้อเพลง ขอให้ผู้ปกครองอัดคลิปวิดีโอ การแสดงท่าทางประกอบเพลงของเด็ก ตามที่คุณครูได้แสดงท่าทางให้ดู เป็นตัวอย่างไว้นั้นส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ